โอ้ย ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ โดยบ่ว่าสิภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเนาะพี่น้อง โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับแม่น้องปามี่อีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ได้มาหาน้องพรเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้อง โดย มาดิ้นนำเพิ่นอีกเนาะพี่น้อง โดยสุกรนั่นแม่น้องปามี่ก็มาตอนนั้นฝนตกเนาะ มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง มาหาน้องพรเพิ่นคือเก่า โดยไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะ เอ้ไปหาน้องพรเลยเนาะ อื้อ เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็ดไก่เพิ่นก็หลายเด้อพี่น้อง เรือนสาวพรพู้นเป็ดไก่เพิ่น อันนี้คือเรือนสาวพรเนาะพี่น้อง โดยสาวพิณก็มาเทื่อที่สอง โดย โอเค สบายดีสาวไล
โอ้ยเจ้าสำบายดี
โดยสบายดีน้องพร
โดยเนาะมานำกันกับสาวพิณเพิ่นเนาะกับพอดีอ่า
โดย โดย
เพิ่นก็จะเข้าพร้อมกันเลยบ่
โดยเขาเลย
โดยเอาซะสำบายดีเด้อสาวพิณเด้อ
โดยสบายดีฝากติดตามในเด้อเนาะ
โดยโดย โดยโดยเป็นกำลังใจให้เรานำเพื่อนพี่น้องที่เราอันนี้ช่องใหม่เนาะ
โดย โดยอ้าเบิ่งเป็ดไก่สาวพรหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่นี่ก็เฮือนสาวพรเนาะพี่น้อง
อ่าก็มีการโอ้มาร่วมมาเล่นมาถามเรื่องอ่าความรักความ
โดย แม่น้องปามี่ก็
ติดตามมาเรื่อยๆเลยเนาะ
มาครั้งที่สองเนาะพี่น้อง โดย
คือสิตอบได้อยู่ที่สาวพร
โอเคไปหาน้องเพิ่นเลย อื
นะ
ม
บ่
มายามใดก็งามคือเก่าน้องพร
โอ้ย มาญ้องกัน <laughs> บ่มีเงินให้เด้
โดย เว้าความจริง
อ่ากับคุณแม่คนงามดีเนาะมาคนงามบัดสิบ่ให้ท่วงโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
แม่น มายามใดก็งามคือเก่า
คนมาถ่ายก็งามคือกัน
มาจังไดก็งามคือเก่า
เห็นกล้องอยู่
บ่
โดยขอบใจเนาะ
โดยบ่ได้ย้อนคืนอีกแล้วแม่พี่น้องเอ้ยลาวก็ได้มีมุกอีกแล้วลาวก็
<laughs> อ้าวงามอีหลีเนาะ
โดยโดยโอ้แม่พี่น้องขอบใจหลายๆซะเนาะอ่าโดยเนาะเฮาก็มาโอ้มาลมมาถามเรื่องความมักความฮักนี่แหละเนาะว่าทางสาวพรนี่แบบคิดจังไดกับหนุ่มไทยกันแน่ตอนนี้อะข้อยสิถามแบบจะๆเลยอะ
โดย โดยขอบใจ
เอาก็มันยังบ่ได้พันว่าจริงจังปานใดหั้นนะ แบบเออก็คุยไปเรื่อยๆนี่แหละ เราก็ยังบ่ได้เชื่อมั่นในตัวเพิ่น
โดยยังบ่ทันเชื่อมั่นกันโอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยหากที่แน่ๆนี่ก็คือทางเจ้านี่ก็ยังบ่ทันได้อ่าเจอคนที่ถูกใจบ่
ยังเลือกอยู่บ่เนาะ
ก็ยังยังคุยเบิ่งอยู่ <laughs> เราก็เวลาสั้นๆเนาะ
อื ม
เราก็ให้คำตอบบ่ได้
อืมโดยเวลาสั้นๆมันก็คือว่าแล้วมันก็ต้องให้เวลาเวลากันแน่บ่
โดย
เออโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็คือว่าแหละคือว่าคบหากันหรือว่าสิเอามาเป็นชู้เป็นแฟนก็ว่าเพิ่นสิให้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยกันทางหน้าก็แล้วเลยเนาะ
โดย
โดยโดยเพื่อนพี่น้องเลยอืมเฮาก็ต้องเว้าหยอกเว้าหัวเพิ่นนำให้พี่น้องเนาะสิเอาแต่เรื่องโศกเศร้ามามันก็บ่ได้เด้เนาะ
โดย
อืมโดยโดยอืมแล้ววันนี้เจ้าไปหาอันสาวจันทร์เนี่ยบ่ได้ไปอยู่นำกันบ่มื้อนี้
บ่ มื้อนี้บ่ได้ไป เพิ่นก็ไปเบิ่งงัวเบิ่งอันนี้คือกัน เพิ่นก็เวียกหลายคือกัน
อืมอืมอืม
ส่วนหลายสิเห็นสาวจันมานั่งอยู่เรือนน้องพรดุอยู่เดะเนาะ
แม่นเพิ่
แม่น
เพิ่น
นว่างเพิ่นมาเล่นนำเราบ่ค่อยว่างดอกเรานะ
เพิ่นมาดิ้นนำเนาะ
เจ้าบ่ค่อยว่างไปทางใด
อ๋อ
โดย เอ้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดจ๊อกๆแจ๊กๆแถวเรือนแถวหยังหั้นแหละ
เอ อเฮ็ด
เฮ็ดเวียกในเรือนเนาะ
โดยโดย
โดย อ๋อ
ก็คือทางอ่าสาวจันทร์เพิ่นหรือว่าเอื้อยจันทร์นี่แหละเนาะ
โดย
เพิ่นก็มีเวียกของเพิ่นอีก
โดย
ถ้าว่างก็สิเจอกันอยู่เรือนสาวพร
โดย
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้
มื้อนี้คือเห็นเพิ่นอยู่ เพิ่นไป
โอ้โดยโดยโดย
แต่ส่วนหลายก็มีแต่สาวจันเนาะมาดิ้นนำสาวพรเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็บ้านใกล้เรือนเคียงก็เลยเห็นดุหั้นนะ เห็นเอื้อยจันเพิ่นมาเรือนสาวพรดุนะ
อืม
มาดิ้นดุ
โดย แบบคือทางสาวพรนี่รู้จักกับเอื้อยจันทร์แบบใดนี่รู้จักกันเป็นญาติพี่น้องกันบ่
แม่น พี่น้องกันนี่แหละ
อืมลูกป้าลูกลุงบ่
ก็แบบว่าพี่น้องแบบห่างห่างแบบแต่กี้เนาะ แบบว่านับถือกันแหน่ รักแพงกันหั้นแหละ
อื มโดยโดยบ่แล้วก็แต่พ่อแต่แม่แต่กี้ว่าซั่นซะเนาะนับถือกันมาแล้วก็ฮักแพงกันมาเลยเท่าซุมื้อนี้
โดยโดย โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยดีได้อล่ะเนาะที่ว่ามีอ่าหมู่คู่มาดิ้นนำแล้วก็ฮักแพงมาเอื้อเป็นน้องเนาะ
โดย
อืม <laughs> ถ้าเป็นเวียกเป็นงานก็คือเว้าแหละเนาะเฮาก็ต้องอาศัยคนเพื่อนใกล้หรือว่าหมู่คู่แหละเนาะ
โดย
โดยโดยอืมอยากได้ยินข่าวดีแล้วเด้วเด้ข่อยจักมื้อใดเด้ข่อยสิได้มาอาผูกขอไม้ขอมือสาวพรนี่เนาะ
ใกล้แล้วบ่สาวพร ใกล้แล้วบ่ข่าวดีใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ยังบ่ยังโดนบ่เนาะ
นั่นแหละ
ก็บ่รู้แหล้วเนาะขนาดเจ้าของก็ยังลุ้นกันมื้อใดสิได้เนาะ
เออ มีแต่ยังตลอดอันนี้ <laughs> มีแต่รุ่นไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
จักสิรุ่นไปฮอดมื้อใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้สไลด์ก็อ่ารุ่นน้ำเพิ่นจนว่ามาถามมื้อถามยามได้ได้บัดนี้ <laughs> โดยเนาะอ่าแฟนพี่น้องเอ้ยก็อยากมีข่าวดีไวๆหน่อยเนาะโดยโดย
โดย อยาก อยากให้ฮอด อั่น ข่าวดีไวไวอยู่เดะ สาวพิณก็อยากมา อั่น เต้นรำวงเนาะ
<laughs> โอ้ คันได้มื้อใดบอก
มีงาน
เออถ้ามีผู้ใดระบอกเนาะ
มามาเต้นรำวง อั่นเรือนเพิ่น
โดย
<laughs> เพิ่นจัดงานแต่งเดะ
สิเป็นแบบอ่า
โดย
โดย
สิแบบแต่งการแต่งงานกับทางใดก็ตามแต่เนาะมันก็ต้องขึ้นตามฮีตตามคองเนาะ
โดย โดย
หรือว่าตามประเพณีในหมู่บ้านทางลาวเนี่ยเนาะ
โดย
โดยโดยในหมู่บ้านเจ้านี่ประเพณีเนี่ยมีแบบใดในสะพอน
ก็คือกันหั้นแหล้ว
คือกันบ่
โดย
แบบใดนะ
เอ้า คือบ้านเจ้าเฮ็ดแบบใด
บ่ยันมันบ่คือกันเด้
คือกันหั้นแหล้ว เขาเจ้าก็
เอาแบบแบบอ่าเพิ่นแต่งการแต่งงานนี่นะแบบแบบใด
เพิ่น เพิ่นนี่ผู้ไทยเดะเนาะ
แม่น
ผู้ไทยนี่ยันว่ามันบ่คือกันนะ
โอ้ คือกันหั้นแหล้ว
คือกันบ่
โดย
โอ้มีไก่มีหยังคือกันบ่
มี
มีลาบซี้นคือกันเนาะ
มีรับศีลคือกัน
โอ้
ลมงัวคือกัน
ยมักพ้อมักพ้อ
อืมลงงัวคือกันบ่
<laughs> มีเจ้าบ่าวคือกัน
บ่ โดยโดยอยากรู้เด้เนาะเจ้าบ่าวของสาวพรสิเป็นไผเด้เนาะต้องลุ้นต้องชมต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวเนาะ
แม่นแม่น
อยากรู้คือกันเดะนี่ก็ดาย
บ่แน่ๆก็จักสิเป็นหนุ่มทางใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังบ่ทันได้เจอคนที่ถูกใจอยู่เนาะ
แม่น ตอนนี้ยังศึกษาใจกันอยู่บ่เนาะ
โดย
อ๋อ
ช่วงศึกษาดูใจความรักก็คือเว้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เท่าเท่าที่ศึกษาดูใจกันตอนนี้ คิดได้แบบว่าโอเคอยู่บ่
ก็เบิ่งเพิ่นไปเรื่อยแหละเนาะ เราก็ย้านว่ามื้อหน้ามื้อไหนเพิ่น โอ้ย เพิ่นยังมีเมียมีหยังอยู่เนาะ บางทีแบบแบบสมมุติว่ามีลูกมีเต้าหั้นนะ บางทีก็เพิ่นบ่พร้อมเนาะ ลูกเต้าเพิ่น เราก็คิดไปแบบนี้แหน่
เพราะว่าเราก็บ่ได้เห็นเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
โดย แม่น
คุยกันทางโทรศัพท์จักเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดคิดแบบใดเราบ่รู้นำ
แม่น <laughs> เราก็คิดว่า
<laughs> โดย
เออแบบถ้าโดนไปเนาะ บางทีก็ เออ ให้ลูกเพิ่นเข้าใจอิหยังพี่น้องอิหยัง
อ๋อ อาๆๆ
บางเทื่อคันไหวหั้นเนาะ
โอ้เพิ่นก็มีลูกบ่น้อง
ก็คิดแบบว่าสมมุตินะ คนเราหั้นนะเนาะ
โอ้โดยโดยโดยบ่แล้วก็คือทางสาวพรนี่สมมุติไว้ก่อนเนาะหรือว่าคิดไปเองก่อนเพราะว่าเรา
สมมุติว่าเพิ่นแบบ แม่น แม่น
โอ
คุยกันแบ้บยังบ่ทันได้รู้
คิด
นิสัยใจคอกันหั้นนะเนาะ
คิดแบบนั้นก็เมื่อยคือกัน
อืม
เราก็ต้องคิดไว้เนาะ เผื่อแหน่แหละ
แม่นๆเราก็ต้องคิดเผื่อไว้เพื่อแบบว่า
แม่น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 
เราสิไปสร้างอนาคตหรือว่าใช้ชีวิตมาร่วมกันเนาะคนคนสองคนมาเป็นชีวิตเดียวกันเนาะ
แม่น แม่น แม่น
มันก็ต้องใช้เวลาว่าซั่นซะอ่ามันก็ต้องคิดคิดให้ยาวๆหรือว่าคิดลึกๆว่าซั่นซะ
แม่น <laughs> คันคิดจั่งซั้นเนาะโอ้
<laughs> โดย
มันก็
เออ
บ่ได้แล้ว เราก็เคยผิดพลาดแล้ว
แม่น
เราก็อยากคิดแหน่แหละแต่ก่อนเราก็บ่เคยคิดหยังเนาะ
โดย อืมๆ
มักแต่เอาเนาะแต่ก่อนเนาะ
เพราะว่าเราก็
แม่น
แม่นบ่ได้คิดในว่าเอ้อ
มีประสบการณ์มาแล้วเดะ
มื้อหน้าสิผลลัพธ์สิออกมาแบบใดก็บ่ได้คิด
ผล ออกแบบใดเราก็บ่รู้เนาะแต่กี้เนาะเพราะว่าเรายังบ่เคยมีความรักเดะแต่กี้
โดย โดย
ประสบการณ์
เนาะ
โดย
แล้วก็ยังบ่เคยมีประสบการณ์
โดย
แต่ตอนนี้เพิ่นก็มีประสบการณ์เรื่องความรักที่เจ็บช้ำหั้นแหละเนาะ
อืม
<laughs>
โดย
<laughs> จากอดีตเนาะ
อา
แม่น ก็อยากใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่ง
แม่น
โดย
ก็ถือว่านะพี่น้อง เขาบอกก็คือเขาเจ้าเว้าน่ะเนาะ แม่ฮ้างมีประสบการณ์หลายกว่าผู้สาวเด้อพี่น้อง
โดยโดย แม่น
คันอยากได้เมียเอาแม่ฮ้างน่ะดีสุดพี่น้อง <laughs> เพราะว่าประสบการณ์หลายพี่น้อง
มันก็ดีก็คือเว้าแหละ
<laughs>
มีประสบการณ์หลายคือว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะสะพรเนาะ
โดย
แม่น
แม่ฮ้างหรือผู้สาวก็
อืม
ดี ดีเบิดเนาะ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ว่าประสบการณ์นั่นแหละพี่น้อง
อืม
โดย
เพราะว่าเราก็คือว่าล่ะสาวพรเพิ่นนี่ก็เคยแบบว่ามีประสบการณ์ชีวิตแบบว่าเคยลำบากหรือว่าเคยเจ็บช้ำมาก่อนเนาะ
ประสบการณ์ชีวิต
โดย
ถ้าสิเอาไผจักคนมาร่วมชีวิตนำนี่ก็ต้องคิดให้ลึกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ลางคนอาจจะลักเมียมาคุยก็มีแม่นบ่
บ่อยากบ่อยากเป็นคือเก่าหั้นแหละเนาะ
แม่นเราก็คิดไว้แบบนี้นะ
อา
บางเทื่อ
โดย
ตกลงปลงใจแล้วก็ อ้าว มีเมียโทรมาเดะ เฮ็ดจั่งใดเนาะเพิ่นว่าย้านเพิ่นมาร้ายเราหั้นนะ
อา คือเจ้าก็เคยคิดอยู่บ่ข้อนี้นะ
คิดได๋
คิดบ่
เห็นหลายคนเนาะ ลงแบบว่าในคลิปในหยังหั้น
อื ม
แม่นแม่นแม่นก็
เดะว่า
โดยโดย
เห็นเพิ่นเว้าว่า
มีเนาะ ก็มีแม่น
มีเมียโทรมานะ เราก็คิดไว้แหล้วแบบนี้ค่ะ
อืม
เออ
แล้วบัดนี้อ่าตั้งแต่เจ้าเปิดใจมานี่ได้โอ้ได้ลมกับผู้บ่าวแต่ละคนนี่อ่าเคยบ่ที่ว่ามีอ่าทางครอบครัวหรือว่าลูกเมียเขาโทรมาเว้ามาว่ามีบ่
ก็ยังเนาะ
ยังบ่ช่วงนี้
โดย
แต่ แต่เห็นคนอื่นเขาเจอแล้วก็เลยย้านซี้นะเนาะแม่น
แม่น เราก็คิดไว้เนาะก็ย้าน โอ้ ย้าน ถูกเราเดะ เฮ็ดจั่งใดเดะบัดนี้
แม่น
โดยโดยตอนนี้ยังบ่มีหักอ่าเว้าต่อไปมันก็บ่แน่เนาะเรื่องที่แบบว่าเออทั้งลูกทั้งเมียเพิ่นอาจจะโทรมาแบบว่าเอออันนี้เบอร์ไผเฟซไผจังซี้เนาะ
แม่น แม่น บางทีเพิ่นบ่พร้อมเดะเนาะเพิ่นก็
มันก็บ่ฮู้ว่าซั่นนะอืม
เออ รับอิหยัง
อืมๆๆมันเราก็ต้องคิดไว้ลึกๆหรือว่าเผื่อไว้ก็ดีหั้นนะ
พ่อเพิ่น โดย
<laughs> บ่ทันได้สรุปได้ว่าเออข้อยสิตัดสินใจเอาเจ้าเลยมันก็บ่แม่นเนาะ
แม่น
มันต้องใช้เวลาเรื่องความรักแม่นบ่ล่ะ
แม่น
โดยโดยพี่น้องเอ้ยอืมก็ถือว่าก็ว่ามีความรักความมักแบบโอ้ลมกันได้ตลอดไปแล้วก็สมหวังความรักเราก็มายินดีนำให้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็รอฟังข่าวไปเรื่อยๆนั่นแหละเนาะสะพรเนาะ
โดย โดย
อืมโดยโดย
โอเคเนาะ
โดยอ่า
มาต่อสาวพรก็เพิ่นว่า
ก็มาต่อคำที่ว่าเออขอให้เจอแบบอ่าฮักแท้นั่นแหละเนาะสะพรเนาะ
โดย
สิเป็นหนุ่มทั้งหลายก็แล้วแต่ว่าซั่นซะ
โดย
โดย
อืมเพราะว่าเฮาก็อยากช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเฮาคุยกันว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อืมก็เป็นจังได๋สาวพินเจ้ามีคำถามเอื้อยเพิ่นอีกบ่หรือว่าได้ใด
ก็บ่มีคำถามหลายแหล้วสาวพิณก็เนาะ ก็อยากถามน้องว่า โอ้ ก็อยากให้น้องได้พ้อรักไอ้ที่มั่นคงหั้นแหละเนาะ ยินดีกับน้องเพิ่น
โดย โดย
เอฟ ซี เข้ามาก็โยะมักรักน้องเพิ่นก็
ดีใจนำ
อยากให้อยากให้พ้อรักแท้หั้นแหละเนาะ
โดยเฮาก็ดีใจนำ
ถ้าน้องเพิ่นพ้อรักแท้ก็ดีใจนำสาวพิณก็
โดย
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 สิเป็นหนุ่มทั้งใดก็อย่าเพิ่นเนาะเพราะว่าความรักมันก็ขึ้นอยู่กับสองคน
แม่น โดย
โดยลองคุยกันเบิ่งแหละเนาะสะพรเนาะ
โดย
โดย แม่น
โดยเฮาก็ไล่แต่เป็นอ่าแม่สื่อหรือว่าสะพานความรักให้ทั้งสาวพรหรือว่ากับหนุ่มๆหลายๆท่านเนาะที่ว่าเข้ามาโอ้ลมติดตามรับชมคลิปอ่าสาวโสดแต่ละช่องเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับอ่าสองคนคุยกันแม่พี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแม่น โดย
โดย
อ่าทางสาวพินเพิ่นก็อ่าคือว่าแหละเพิ่นยังเปิดช่องใหม่เด้อแม่พี่น้องเอ้ยคุยยังบ่ค่อยคล่องปากคล่องคอกะขอโทษขออภัยเนาะ
โดย <laughs> โดยแม่น
ก็อาศัยเสียงสาวไร่นำแม่พี่น้องเอ้ยอาจจะได้ยิน <laughs> อาจจะได้ยินเสียงสาวไร่อยู่ในคลิปสาวพินนำเด้อแม่พี่น้องเนาะ
สาวพิณยังบ่เก่งเนาะพี่น้อง โดย โดย
<laughs> โดยเนาะสาวพรก็อ่าคำว่าอ่าคนต่างคนแบบเออซื้อสาวพินเนาะเฮ็ดช่องใหม่เนาะยังโอ้ยยังล้มไปยังบ่เข้าที่เข้าทางก็ทำให้สาวพรแบบเอ่อเสียเวลาเวลาหรือว่าลำบากใจก็ขอโทษขออภัยเนาะ
โดย ลำบากใจก็ก็ ขอโทษขออภัยเนาะ โดย
โดย
โอเคเนาะมื้อนี้ก็สาวพรรบกวนน้องเพิ่นหลายเด้อเนาะ
<laughs> จังซั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สาวพิณก็สิขอลาเมือแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดย ก็น้องเพิ่นสิได้ไปเกือเป็ดเกือไก่ค่ำค่อยค่ำยามมื้อแลงแหละเนาะ โดย อ้าวน้องสบายดี โดย